สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้จะมาเปลี่ยนสปริงคลัตช์เครื่องตัดหญ้านะครับไปตัดมาจนเครื่องน็อกไปเลยนะครับเครื่องหยุดเดินไปเลยนะครับเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนสปริงคลัตช์นะครับนี่ผมซื้ออุปกรณ์มาแล้วครับนี่ครับสปริงคลัตช์ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวดูวิธีการเปลี่ยนสปริงคลัตช์กันครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะดูเลยครับ ครับทุกคนนี่สปริงมันขาดเลยครับ มาเดี๋ยวให้ดู นี่นี่ครับสปริง สปริงเนี่ยนะครับมันขาดครับ ปกติมันจะมีอยู่สาม สาม สามอันนะครับนี่สปริงนี่ขาดไปเลยครับหนึ่งอันครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนสปริงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนทั้งสามเส้นนะครับไม่งั้นมันจะ ดึงเหวี่ยงออกไม่พร้อมกันนะครับถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนทั้งสามทั้งสาม เส้นนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวมาเปลี่ยนสปริงกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องถอดสปริงมันออกก่อนนะ ถอดสปริงอันเก่าออกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอา ตัวใหม่ใส่ไปครับ นี่ครับทุกคนหลังจากถอดสปริงออกมาแล้วนะครับนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากผมถอดสปริงออกมาแล้วนะครับ ทีนี้จะประกอบนะครับประกอบสปริงเข้าไป มาเดี๋ยวมาดูการประกอบสปริงกัน ประกอบสปริงตัวใหม่นะครับเนี่ยสามตัวเลยครับ นี่ครับสปริง มาดูการประกอบสปริงกันเลยครับ ใส่เข้าไปเลยครับสามตัว จะประกอบแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเอาสปริงขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับก็จะใส่ เอาไปคล้องนะครับเนี่ย ลักษณะการคล้องนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ไปคล้องนะครับ นี่มาคล้องเข้ากับ บ่วงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เรียบร้อย เส้น นี่ทุกคนเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เปลี่ยนสปริงคลัตช์ครับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ สามเส้นครับ เรียบร้อยแล้วครับทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆสำหรับการเปลี่ยนสปริงคลัตช์เครื่องตัดหญ้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีครับทุกคนไปก่อนครับ